สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 484 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวร วัดโพแก้วนพคุณ จังหวัดสิงห์บุรี ปี 2517 สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อวรนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญ วัดเขาบันไดอิฐ เพชรบุรี สภาพดี ไม่ทราบปีสร้าง น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ ไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 400 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพิฆเนศหลังพ่อแก่หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ศิลปะสวยมากนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพิฆเนศหลังพ่อแก่หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรปี 2461 สภาพใช้น่าใช้น่าสะสมค่ะ เก่ามากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ก็มีการใช้มาบ้างนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ เหรียญเก่าปี 2461 นะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรี ปี 2551 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ค่ะ เหรียญหน้าเสือนะคะ สวยค่ะ เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนหน้าเสือเหรียญนี้นะคะสภาพสวยก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตเนื้อทองแดงปี 2525 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเป็นพปลค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระแก้วมรกตนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นปี 2512 สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผางนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทปี 2518 สภาพสวยสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี 2504 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเจ้าของบ้านเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครปี 2506 สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ก็เดิมๆนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม เหรียญบาทน้ำมนต์วัดละหารไร่ปี 2553 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสำหรับขนาดเหรียญนะคะสำหรับขนาดเหรียญเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่3เซนนะคะก็ถือว่าพอสมควรนะคะไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญบาทน้ำมนต์วัดละหารไร่สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตปี 2495 เนื้ออัลปาก้าหลวงปู่นาควัดระฆังสภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตเนื้ออัลปาก้าหลวงปู่นาควัดระฆังนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญสมเด็จญาณสังวรปี 2528 วัดบวรนิเวศวิหารสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จญาณสังวรนะคะวัดบวรนิเวศสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลังเจดีย์ปี 2538 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อพินปี 2514 วัดอุบลสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ เก่าค่ะการสำหรับเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะหลวงพ่อผินปี 2514 สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลอยไถหรือผานไถนะคะหลวงพ่อทองกึงวัดเจดีหอยจังหวัดปทุมธานีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญ ผานไถหรือลอยไถหลวงพ่อทองกึงนะคะ เดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ใต้ฮ่องกงรุ่นที่ระลึก90ปีสภาพดีใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ใต้ฮ่องกงนะคะสภาพดีใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นโงเห้งวาสนาดีมีเงินล้นหลามเนื้อนวะหน้ากากทองปี 2559 เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเพราะเลี่ยมอย่างสวยอย่างดีให้เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ น่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นโงเห้งวาสนาดีมีเงินล้นหลามนะคะเนื้อนวะหน้ากอกทองเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตายันยุ่งเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ยันยุ่งนะคะศิลปะสวยมากๆค่ะเห็นไหมคะน่าใช้น่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระปิดตายันยุ่งนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์ตรงนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆเก่าๆเลยนะคะไม่ทราบปีสร้างไม่ทราบรุ่นนะคะเห็นไหมคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆนะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์สภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะศิลปะก็สวยมากๆค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะมีชื่ออยู่ใต้ฐานนะคะว่าหลวงพ่อจ้อยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะ สวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับสิงห์หลวงพ่อจ้อยนะคะวัดศรีอุทุมพรนะคะสวยๆเดิมๆตัวนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระโสธรพิมพ์สองหน้า กระไหลทองสวยไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านฐานก็จะตอกตัวเลขนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะก็สวยเดิมนะคะเดิมๆค่ะ เดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะถ้าท่านใดรู้ถ้าท่านใดทราบปีสร้างก็จัดเลยนะคะพระสวยๆเดิมๆแบบนี้ที่สำคัญราคาไม่แรงจับได้ไม่หนักเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระโสธรนะคะเก่าๆนะคะพิมพ์สองหน้ากระไหลทองตอกเลขใต้ฐานสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเสือชุบทองสวยเก่าไม่ทราบที่ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆสวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะน่าใช้น่าบูชามากๆค่ะค่ะสำหรับเสือหล่อนะคะเก่าๆนะคะ ชุบทองสวยเก่าไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตเจ้าแม่กวนอิมสภาพสวยสมบูรณ์ไม่ทราบที่ไม่ทราบปีสร้างนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเห็นไหมคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตเจ้าแม่กวนอิมนะคะสภาพสวยสมบูรณ์ไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงปากน้ำพิมพ์เล็กเคลือบแลกบางๆไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเดิมๆค่ะเห็นไหมคะ เดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระผงปากน้ำนะคะพิมพ์เล็กไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่นะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่น4สภาพดีพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะก็สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็อดเก็บสะสมไม่ได้เลยนะคะเดิมๆค่ะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับพระผงปากน้ำนะคะ รุ่น4สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เบี้ยแก้เก่าสภาพสวยสมบูรณ์ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นหลวงพ่อเพี้ยนหรือเปล่าเพราะมี เขียนอยู่ ใต้ท้องของเบี้ยแก้นะคะคล้ายคำว่าลพบุรีนะคะก็เดิมๆค่ะสภาพสวยก็สวยสมบูรณ์นะคะ ประหลอดดังดีนะคะสำหรับเบี้ยแก้ตัวนี้ค่ะเลี่ยมพลาสติกแล้วใช้ได้เลยนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะเห็นไหมคะพร้อมใช้นั่นเองค่ะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเขาจะเขียนสัญลักษณ์ของเขามาแล้วก็ตอกโค้ด1ตัวนะคะที่เบี้ยแก้ตัวนี้นะคะเป็นใต้ฐานนะคะ เห็นหรือว่าชมชัดๆไหมคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเบี้ยแก้นะคะ เก่าไม่ทราบที่นะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะแก้ได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแพร 9,000 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยสมบูรณ์ใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะ เห็นไหมคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับสมเด็จนะคะแพร 9,000 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละ250ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จ ไม่ทราบที่ด้านหน้าเป็นพระพุทธยืนด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะสภาพก็สวยสมบูรณ์ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ค่ะด้านหน้านะคะก็จะเป็นพระพุทธยืนนะคะส่วนด้านหลังนะคะก็ยัง ไม่มีอะไรนะคะก็คือหลังเรียบนะคะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะ แต่สวยนะคะใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้นะคะตลับลายก็ แกะลายให้ด้วยนะคะสำหรับตลับลายสแตนเลสแบบนี้นะคะเห็นไหมคะดูสวยเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะเก่านะคะใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญ M16 กระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเลี่ยมอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะเปิดมาก็เจอแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะเลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมมาแต่วัดเลยนะคะเห็นไหมคะสวยมากค่ะเห็นไหมคะเป็นเหรียญ M16 นะคะกระไหล่ทองนะคะสำหรับเหรียญ M16 หลวงพ่อแพรนั้นมีประสบการณ์สูงนะคะ นี่ค่ะสวยมากนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะค่ะสำหรับเหรียญ M16 กระไหล่ทองสวยๆนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเลี่ยมจับขอบ อย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เต่าเก่านะคะ เนื้อเรซินเก่านะคะ ขนาดกว้างก็4 นิ้วนะคะ ขนาดกว้างนี้ก็4 นิ้วนะคะ ส่วนสูงก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะคะ สภาพใช้มาบ้างนะคะสำหรับเต่าตัวนี้นะคะ เก่ามากเลยนะคะนี่ค่ะเหมาติดมาก็นำมาฝากกับทุกท่านนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ จะเก็บไว้ทับหนังสือวางที่โต๊ะก็สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเนื้อเรซินนะคะสำหรับเต่าตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูแค่ความเก่าความสวยก็พอแล้วนะคะ ค่ะสำหรับเต่านะคะ เก่านะคะ เนื้อเรซินนะคะ สภาพสวยนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะสำหรับเต่าเก่าๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นพระชุดนะคะ หลวงปู่นฤทธิ์รุ่นหนึ่งมหาบารมีพ่อนะคะ ปี 2553 จังหวัดพังงานะคะ สภาพก็สวยเดิมนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ 1 ชุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 12 องค์นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งล็อกเก็ตแล้วก็เหรียญเนื้อผงมีรวมกันหมดเลยนะคะสำหรับชุดนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะมีกล่องกระดาษมาให้เสร็จสรรพเลยนะคะ เพราะว่าเดิมๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็จะมีล็อกเก็ต3 องค์นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เหรียญนะคะ มีทั้งเหรียญลงยาแล้วก็เหรียญหน้าทองนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อผงนะคะ เนื้อผงมีทั้งหมด 6 องค์นะคะ ก็จะมีทั้งเคลือบแล้วก็ลงยานะคะ สวยมากๆ สวยทุกองค์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะ ล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นหรือ 3 องค์ 3 เหรียญนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีเกศาแล้วก็จีวรนะคะ องค์ที่ 1 นะคะ นี่องค์ที่ 2 นะคะสำหรับล็อกเก็ตนะคะ เหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็จะมีทั้งเกศาจีวรเหมือนกันนะคะ สวยค่ะ นี่องค์ที่ 3 นะคะสำหรับล็อกเก็ตนะคะ ด้านหลังเหมือนกันนะคะ เกศาแล้วก็จีวรค่ะ ต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญแรกจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์ผิววิ้งผิวสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่จะเป็นเหรียญที่ 2 นะคะ ลงยาแล้วก็พื้นทองสวยมากๆค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะ นี่จะเป็นเหรียญที่ 3 นะคะ ถ้าท่านใดดูไม่ทันนะคะ ก็ขอรูปภาพชัดๆ เพิ่มเติมได้นะคะ แจ้งได้นะคะ ว่าจะดูองค์ไหนค่ะ สวยทุกองค์ค่ะ ค่ะ เนื้อผงนะคะ เนื้อผงองค์แรกจะเป็นเคลือบสีเขียวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่นฤทธิ์นะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะ แต่สำหรับเหรียญนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ ไม่ใช่เนื้อผงนะคะ เท่ากับว่ามีเหรียญทั้งหมด 4 เหรียญนะคะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อผงองค์ที่ 2 จะเป็นเคลือบเหลืองนะคะ นี่เนื้อผงองค์ที่3ค่ะสวยค่ะ เนื้อผงองค์ที่4นะคะลงยาสวยค่ะเห็นไหมคะ สำหรับเนื้อผงองค์สุดท้ายไม่ได้เคลือบนะคะเป็นผิวเดิมๆค่ะสวยมากค่ะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับพระชุดหลวงพ่อนฤทธิ์นะคะชุดนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ12องค์นะคะ12องค์ก็จะมีเหรียญอยู่4เหรียญนะคะแล้วก็ล็อกเก็ต3นะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อผงอยู่5องค์นะคะรวมทั้งหมดก็เป็น12องค์นะคะ เห็นไหมคะ1ชุดมีด้วยกัน12องค์พร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับหลวงพ่อนฤทธิ์ชุดนี้นะคะ12องค์นะคะสวยทั้งหมดสมบูรณ์ทั้งหมดชุดนี้ก็จะอยู่ที่ 1,900 ค่ะคุ้มมากเลยนะคะ 1,900 ได้ทั้งหมดถึง12องค์นะคะพระสวยพระเดิมๆทั้งชุดนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ